ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวันที่10 สิงหาคม 68 นะครับ งวดวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา1คู่เนาะ1คู่1นอยนะครับก็คือมานอยพิเศษนะครับมาล่าง57นะครับ ส่วนตัวเลขที่ มีในตารางนะครับที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางก็ รู้สึกว่าจะมา2นอยเนาะก็เป็น นอยพิเศษนี่บน55นะครับแล้วก็ นอยปกติเนาะ ล่าง00นะครับ ก็ท่านที่ จับจุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะได้2คู่นี้ไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่10 สิงหาคม 68เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่10 สิงหาคม 68นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่1นะครับได้3เนาะ แถวที่2นี่ได้4แถวที่3ได้2ครับ แล้วก็ แถวที่4ได้5เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ4 3เนาะ3แล้วก็4นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น2 4ขออภัยเนาะ4 4แล้วก็5นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น3 2 2แล้วก็3นะครับ นี่ก็จะเป็น1แล้วก็แถวที่4 5 5แล้วก็6เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น4นะครับ ก็ได้มา ครบทั้ง12ช่องแล้วนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่งเลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่10 สิงหาคมนะครับลุงตั่นให้เด่น5เนาะ รอง2นะครับ พี่น้อง FC ชอบ5รูด5ชอบ2รูด2นะครับทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จากคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ14เนาะ15 16เนาะ26 32 34 45 52 53แล้วก็63นะครับ ก็ได้มาเนาะ10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่2ที่3นะครับ แถวที่2ที่3เป็นคู่ ซ้ายเยื้องไปตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะ ก็คือ1 4นะครับ ต่อมาก็ เป็นแถวที่3ที่4นะครับ แถวที่3ที่4นี่เป็นคู่ ซ้ายไปขวาเลยเนาะลักษณะนี้นะครับก็คือ16นะครับ ต่อมาก็ เป็นแถวที่1ที่2นะครับแถวที่1ที่2นี่เป็นคู่ คู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้เนาะ3 2นะครับ แล้วก็ มาแถวที่ 2ที่3นะครับ แถวที่2ที่3เป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ แถวที่1ที่2นะครับ เป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางเหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้เนาะก็คือ5 3ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ30งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ หลุน3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบจุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยหลุน3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่10 สิงหาคม 68เนาะลุงตั่นให้1กับ3เนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ <coughs> ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่า ตัวเลขในตารางเนาะจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า เป็นตัวเลขที่ไล่เลี่ยกันเนาะก็จะมีตั้งแต่2 3 4 5เลยนะครับ ก็ เวลาวางครบ ทุกตัวในตารางก็จะมีความสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยนะครับทั้ง4แถวนะครับก็มี หลายคู่เนาะที่จะสามารถ จับเป็นคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะแต่ว่า จากการเทียบสถิติมาแล้วเนี่ยก็เลย <coughs> ไม่ตรงกับตำแหน่งเนาะถึงแม้ว่า จะมีหลายคู่เนาะที่จะจับเป็นคู่เบิ้ลได้แต่ว่า ไม่ตรงตำแหน่งเลยเนาะก็เลยไม่เห็นลุงตั่นวางเบิ้ลไว้เนาะ ใน 10 ชุดนะที่ลุงตั่นวางก็ นี่ก็เป็นการเทียบสถิตินะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ